โอ้
ขึ้นมาฮะ
โอ้เฮียหมู
โอ้ ยมันไส้เหลือเกิน
เฮียหมูแม่งเหมือนแชมป์เก่าเลยไงไม่รู้อะ
<laughs> คือเดินมาเหมือนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปจ้องหน้าเขาดิ
อย่าไปจ้องมันเองมันนี่มัน
เราเนี่ยเออ เคยเล่นด้วยกันมาก่อนไหม
บ้างครับ
เคยเล่นแล้วเหรอ
บ้าง
ตอน
บ้างครับบ้างบ้างครับบ้าง
ตอนเจอกันเป็นไงตอนเล่นด้วยกัน
ก็หวัดดีเขาอะ
เราชนะเขาบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างเฮ้ยก็เคยชนะอยู่
อ่า
เฮียหมูใช้ทีมอะไรฮะชุดนี้เปลี่ยนทีมไหมฮะหรือทีมเดิม
ทีมเดิมครับดีสุดแล้ว
ทีมเดิม คุณหนึ่งทีมไหนฮะ
เดี๋ยวนึกก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะครับโอเคครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราเอาทีมงานเอาน้ำขิงให้หนึ่งหน่อยนะครับผมเพราะว่าดูเดี๋ยวไม่ค่อยไหวแล้ว
เออ เดี๋ยว
อ่ะให้คุณหนึ่งเลือกก่อนฝั่งไหน
อ๋อหนึ่งก็จอยหนึ่งก็ได้ครับ
จอยหนึ่งเชิญครับก็ชื่อหนึ่งก็คือจอยหนึ่งนะฮะ
ก็จอยหนึ่งครับ ครับผมแล้วก็พี่หมู
เฮียหมูจะเล่นจอยไหนฮะ
จอยสามครับ
จอยสามนะครับผม
สามบ้าไปหาไป
ทุย
โอ้คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
คู่นี้จะเป็นระบบสองในสามเกมนะครับ ใครได้สองเกมก่อนสองราวนะฮะ finish เลยนะครับ
โอเคครับ
เครื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเครื่องของเฮียหมูนะครับ
ครับ
ฉะนั้นความได้เปรียบของจอยเนี่ยอยู่ที่เขานะครับผม
<laughs>
อันนี้บอกเลยนะครับ อนุเคราะห์โดยเฮียหมูนะฮะแต่ไม่เกี่ยวครับลงเล่นแล้วก็ไม่เกี่ยวครับเพราะสนามที่พันทิพย์เฮียหมูก็โดนมานะครับผม
ไม่เกี่ยวฮะ ครับผม
คราวนี้เขาจะคว้าแชมป์ที่เอกมัยเกตเวย์เกตเวย์เอกมัยได้หรือไม่มาดูครับหนึ่งกับหมู
เอาละครับ ที่หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ
คุณหนึ่งใช้เรียวครับส่วนเฮียหมูใช้เบรน
ใช่ครับ อยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็ใช้โอด อี เอ็กซ์ด้วยแต่ตอนนี้โดนอัดแล้ว
โอ้ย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 โอ้ ย
เอาแล้วครับ
โอ้ยไฟฮิต
เฮียหมูจะ เฮียหมูแม็กซิมัมมาดีฮะ
อุ้ยโอ้โหเอาครับไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับไม่ง่าย
เฮียหมู พยายามเข้าครับ
ไม่ง่ายแล้วหนึ่งโอ้ย
เอาแล้วเตะงัดออกไปก่อนครับยอมครับ
โอ้ยหมูหมูอุ้ยหลบอุ้ย
เอาไอ้หักหลบไม่ได้ฮะแต่โดนเข้าแล้วฮะ
อุ้ยเอาแล้วตัวแรกเอาแล้วจากที่ perfect มาอุ้ยโอ้
นี่ฮะโอ้โหแล้วเหวี่ยงต่อคอมโบแม่
ย
ไม่หายใจไม่ให้หายใจ
เอาแล้วครับผม คุณหนึ่งหนุ่มพูดน้อยครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกันครับเคียว เอาแล้วครับ ตัวนี้เฮียหมูถนัดท่านี้ครับโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ฮิตโอ้โห
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห
perfect perfect เลยครับ
ครับ
หนึ่งฮะตัวนี้ตัวเก่งเฮียหมูครับผมเคยโดนตัวนี้เฮียหมูซัดมานะครับผม
มาฮะ
เอาแล้วครับทาคุม่าทาคุม่าปล่อยพลัง
แล้วเข้าแม่เราหักหลบไม่ได้ครับ
ไอ้โอ้ยเว้ยโอ้โหแม่งหลบได้พระเจ้าบ้าบอ รู้ป่ะ
เอาแล้วฮะเอาแล้วครับ
เอาครับทาคุม่าโอ้ยเฮ้ยไอ้
เทคเบาแล้วเอาระยะแล้วก็ได้คอมโบครับ
สุดยอดโอ้ยโอ้ยสุดติงโอ้ยโอ้
โอเค
ยโอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ต่อไม้ตายรวมฮิตแล้วก็
โอ้ย เฮียหมูเฮียหมูเฮียหมูโดน
เอาแล้วครับ โอ้โห
อุ้ยโดนอีกอุ้ยหลบได้
โอ้เฮียหมูหลบครับ
อุ้ยหลบได้โอ้สุดโอ้โห
หลบอีกทีหนึ่ง โอ้
เต็มลักสุดยอด
พยายามจะดูจังหวะแล้วเข้าแล้วครับเข้าแล้วเข้ามาเข้ามาก็พยายามแล้วต่อคอมโบยังไม่ได้ครับออกมาแม่
มีระยะไกลครับ อย่าอย่าโดนท่านี้ แก้ให้ได้แก้ให้ได้ครับเฮ้ย
ก็ต่อพลาดเองครับโอ้
โอ้ยเฮ้ยโอ้โห
พลาดปล่อยพลังครับ
โดนไม้ตายสุดยอดเฮียหมูเข้าไปครับเหลือตัวสุดท้ายคุณหนึ่ง เอาครับ
อีโอลิครับ
เอาให้ได้ครับสุดท้ายครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในตระกูลโอ้ยโอ้
โอ้โหเข้าแล้วครับแล้วต่อคอมโบสวยมากครับ
ย เอาแล้วครับ
จบไปชุดเดียวเลย
สุดท้ายของทั้งคู่ครับพลังเท่ากันด้วยสูสีครับสมเป็นรอบชิง เอาแล้วฮะ
อีโอลิเจอกับคริสครับ
โอ้ยดูการแต่งตัวแล้วไม่น่ามาต่อสู้ครับน่าไปเต้นเบรกแดน
ครับ เอาละฮะโอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ตีนบาทาเหยียบหน้าโดนเข้าไปดอกอุ้ย
ต่อคอมโบเข้ามา
โอ้ยยับเลยฮะ
พยายามครับโอ้โห เฮียหมูพยายามต่อเข้ามาครับโอ้โหทางคุณหนึ่งไม่ยอมเข้ามา
เอาฮะ ยกแรกสำคัญครับเพราะเล่นฝีมือใกล้เคียงกันมากครับ
เข้า โอ้โหแล้วก็ได้จังหวะตลอดครับ
เอาฮะ
เอาละฮะเอาแล้วเอาแล้ว
ทึก โอ้โห
เข้ามาแต่แม่หลบได้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยนิดเดียวเฮียหมูหลบอุ้ยหลบโอ้
แล้ว นี่ โอ้ เผลอไปหลบซ้ำ
ย คุณหนึ่งได้ไปหนึ่งราวครับ
ครับผม
คุณหนึ่งต้องการอีกแค่ราวเดียวนะฮะ
ใช่แล้วฮะ
ถ้าคุณหนึ่งได้ราวนี้ชนะเลยครับเฮียหมูเปลี่ยนทีมไหมฮะดูแล้ว
ครับ ไม่ครับตัวเดิมครับเป๊ะๆ
ไม่เปลี่ยนเลยฮะใช้ตัวเดิมเลยครับ
ใช่ครับ คุณหนึ่งก็เช่นกันครับ
เอาละฮะ
แต่เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นเฉยๆครับ เป็นทาคุมะฮะ
โอ้โหคว่ำเลยฮะ
เจอกับเลนตอนนี้ยิงพลังมา
โอ้โห คุณหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาครับครูสอนภาษาอังกฤษคอมโบยับโอ้โห
โอ้โหหักหลบฮะโอ้โหอัดกระแทกแล้วพยายามเข้าโอ้โห เจอ เจอเฮียหมูครับว่ายังไงนะฮะหลบมาได้ครับแล้วก็กำลังพยายามจะเข้า
อุ้ยปั่น
โดดหมุนครับโดดหมุนแม่
อุ้ยอุ้ยคุณหนึ่งหนึ่งอุ้ยหนึ่งนี่ไม่ธรรมดาครับใส่
โดนคอมโบเข้าไป แต่โดนคอมโบสวนกลับเหมือนกันแล้วจับทุ่มเข้ามาฮะ
อุ้ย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  piledriver โอ้ยอุ้ย
โอ
bear hug โอ้โหทุ่ม
้ย
slam ครับ
โอ้โหแล้วหมุนตอนนี้
โอ้โห อุ้ยอุ้ยสูสีอุ้ยหลบได้อุ้ยถีบยอดหน้าอุ้ยต่อย
เราหักหลบได้แล้วเตะครับ แล้วกระโดด
หนึ่งเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยยังไงเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตายครับนิดเดียวนิดเดียวหลบยิงระยะไกลได้เปรียบกูมีกูมีพายโอ้โห
แล้วพุ่งเลย พุ่งแล้วยอไม่ได้หลบ อีกนิดเดียว โอ้ย พลังแล้วพุ่งโอ้ ใจเหี้ยมมากตัดขาเลย
โอ้โห ตัดขาท่าไม่ตายครับ
โอ้สุดยอด
เฮียหมูถึงก็ยิ้มแย่ๆมาแล้วตัวสอง
<laughs> ทำไมต้องสาธยายขนาดนั้นแล้วเข้าเลยครับ
แต่พลังเหลือน้อยพลังเหลือน้อยฮะทาคุม่าพลังเหลือนิดเดียว
อ๋อแล้วครับ
ต้องถ่วงเวลาครับถ่วงเวลาให้พลังตัวเองเยอะโอ้ยได้เปรียบอยู่ครับโอ้ยเขียวโดนไป
พยายามจะตอดแต่เขียวเข้าแล้วครับแม่
โอ้โหเขียวนี่ไวครับ
ครับผม
เอาละฮะกลับเป็นหนึ่งตัวเท่ากันครับ เฮียหมูแพ้ไม่ได้แล้ว ตัวเดียวกันนะฮะอันนี้แข่งแถวพาหุรัตน์นะครับผมโอ้โห
ไว้ โอ้โหแล้วงั้นคอมโบครับแล้วก็ต่อแม่นิยมดีดออกมาฮะ
ต่างคนต่างตัวเดียวกันครับวัดวัดไปเลย คุณหนึ่งนี่สีดำใช่ไหมฮะ
โอ้โห ใช่ฮะ
โอ้ครับเฮียหมูสีเทาฮะ
ครับ
โอ้โหคุณหนึ่งก็ไม่ธรรมดาโอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหไฟฮิตเลยครับเมื่อกี้โอ้โห
ไม่ยอมให้ออกเลยครับ
โดนอีกครับสอง
แล้วก็เฮียหมูแกระเบิดออกแต่แกแม่ต้องเสียจังหวะเพราะท่าไม้ตายมันแช่ไว้ครับ
ไม้ตายสุดยอด อุ้ย โอ้โห เจอบล็อกไม้ตายฮะ เอาแล้วฮะเฮียหมูแพ้ไม่ได้ครับ แพ้จบสลบกลับบ้านเลยนะครับผม
ครับผมโอ้โหล็อกแล้วต่อยได้ฮะ
โอ้ ย
มาแล้วฮะคริสคริสพยายามเข้ามาจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้โหได้หมดเลยฮะโอ้โห นั่นเนื้อจับทุ่มเข้าฟังอีกฮะ
โอ้ยโดนครับเอาครับตอนนี้คริสได้เปรียบครับ
พยายาม แม่ โอ้โหหลบแต่โดนเที่ยวโอ้โห
หุยโอ้โห ยหุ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 ย
ใส่คอมโบครับ
maximum power ครับเฮียหมูก็มีไม้ตายเหมือนกันโอ้โห
มาแล้วครับไม่ได้ครับ
เอาแล้วครับผม เฮียหมูแพ้ไม่ได้ครับแต่พลังเหลือแบบ
ครึ่งหนึ่งประมาณ
โอ้ยตายแล้ว
อีโอลิ
แล้วตัวสุดท้ายของคุณหนึ่งโหดด้วยเด
อีโอลิเต็มหลอดกับคริส
อีโอลิโหดครับ
อีโอลิ
โอ้ยนะฮะมาแล้วฮะ เฮีย
หลบได้ในจังหวะนี้ครับแล้วต่อคอมโบออกมา
โอ้ยเฮียหมูเสียเปรียบเรื่องพลังครับ
โอ้โห พยายามหลบครับโอ้โหใช้ชั้นเชิงเหมือนกันทางนู้นดีดตัวเองหนีออกมาจับทุ่มโอ้พลาดครับนิดเดียว
โอ้ยตบหน้า วุดครับวุด
วืด เอาแล้วเฮียหมูแม็กซิมัมได้แล้ว พยายามดูจังหวะอยู่ครับเข้ามา
โอ้โหเอาฮะ
แยงโดนโอ้โหแล้วก็โดนอัดกระแทก โอ้โหพลาดแล้วโอ้ยข้ามแล้วเหมือนกัน
เอ้ย ไอ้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 ยังไง
แล้วต่อคอมโบลองนี้
อุ้ยเฮียหมูอุ้ยเอาฮะยังมีพลังเครื่องสุดท้ายนิดเดียวเฮียหมูแพ้ไม่ได้แล้วยังไงจับหัว
อุ้ย เฮียหมูเข้าเฮียหมูเข้ามาจับทุ่มลูกนี้โอ้ได้พลาดครับ
ไอ้ เรียบร้
โอ้ โดนงัดพอดีครับ
อย
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้แม่นิดเดียวครับเชิญครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะฮะเป็นอะไรที่
โอ้ โอ้โหเฮียหมู
เฮียหมูนะฮะอกหักมาสอง
มัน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 จริงมันจริง
stage แล้วเฮียหมู พันทิปก็เข้าแต่ไม่ได้
<laughs>
มาเกตเวย์กับไมเข้าก็ไม่ได้อีก เหลือเอเชียทิกเฮียหมู
อันนี้ เล่นด้วยกันที่บ้านทุกวัน
เอาละฮะ
ครับ
เป็นไงฮะรู้มือกันอยู่
รู้มือกันอยู่
อ๋อรู้มือกันอยู่นะฮะเป็นไงฮะรู้สึกไงตอนนี้ฮะ
เหมือนเดิม
ครับผม ผมเป็นความผิดผมเองที่เอาไมค์ไปจ่อปากเขาเป็นความผิดผมเอง
พี่ พี่พี่ ครับ
ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันต้องพูดอะไรแบบนี้แต่ก็ยังจะถาม
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณครับเฮียหมูขอบคุณมากครับอ่ะเฮียมอบ
เฮียหมูขอบคุณมาก
เซียนมอบรางวัลครับรองชนะเลิศครับ เป็นตุ๊กตา อ่ะขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับ
โอเคครับ
อ่ะมาฮะ เอาป้ายมาครับ และแชมเปี้ยน King of Fighter เก้าสิบแปด ประจำเอกมัยเกตเวย์ในงาน Thailand Classic Toy and Game คุณหนึ่ง
ขอเสียงตบมือหน่อยครับโอ้โห
อันหนึ่งมึงจะตกใจหรือมึงจะรับเหรียญฮะสักอย่างฮะ
โอ้โห <laughs> เอาลงต่ำนิดนึงครับลงต่ำนิดนึงครับ
โอ้ หัวจะครอบหัวแล้วหันไปทางไหน
เอาลงต่ำนิดนึงครับเอาเหรียญขึ้นมาเหรียญขึ้นมา
เอาเหรียญขึ้นมาครับเอาเหรียญขึ้นมาครับเหรียญขึ้นมาครับ